เข้าใจผู้คนได้ลึกซึ้ง อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ มีความซื่อตรงมาก พลังใจ เด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวแข็งกล้า <laughs> บางครั้งก็หัวแข็งไม่ฟังใคร มีหัวใจของนักสู้ ช่างเอาอกเอาใจ ทุ่มเทให้ครอบครัวเสมอ เป็นผู้นำได้ดี
ปีหมู
ครับ
ปีกุล
ปีกุล
ปีหมูของพี่ปีอะไร
ปีขาน ขานกิโลขานหู
ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียวอกละกาจอกุล
เออขาน ปี
ปีชวด
ปีเชือก
ปีชวดปีหนูปีนี้ครับ
ปีสองบ่ครับ
ปี 2020
ปี22 บ่ครับ
ครับ
ปี22
ปีสอง สองมีลักษณะนิสัยเป็นยังไง
หนู
หนู
นิสัยเป็นคน ปรับตัวได้เก่งในทุกสถานการณ์ ความ อารมณ์ดี พูดจูงใจเก่งเป็นคนทุ่มเท เป็นนักลงทุนที่ ชาญฉลาด มีความ ทะเยอทะยานสูง
ทะเยอทะยานสูงคนที่เกิด
ทะเยอทะยานสูง
ปีหนู
เป็นนักสะสม มีเพื่อนมากญาติเยอะชอบที่จะพึ่งพาตัวเองไม่ชอบนิ่งไม่ชอบ นิ่งไม่ชอบความผูกพัน
อืม
เก็บความลับได้เก่ง
มามามา
เก็บความรู้สึกได้เก่ง
แดดนะครับ
เป็นคนเก็บเงินได้
ขานเสือ
ใช้เงินเป็น เรียก แต่ อารมณ์ไม่ รู้ สองก็อยู่